สนับสนุนโดยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของน้องโจมายแห่ง โฟร์อีฟ นะคะทำโซเชียลเดือดเพราะอะไรวันนี้มีคำตอบขยี้เรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครมีโอกาสเข้า Twitter เราจะเห็นเทรนด์ Twitter นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโจมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไมโจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โฟร์อีฟ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโจมายจงเจริญนะคะรวมไปถึงค่ะในส่วนของ ไมโจ โฟร์อีฟ และมีอีก Get Well Soon โจมายนะคะหลากหลายแฮชแท็กหลากหลายเทรนด์ Twitter ที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงและหลายๆคนเนี่ยจับจ้องจับตามองเพราะอะไรครั้งนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เล็กซี่แอบไปสืบแอบไปขยี้มาเบาๆค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้กระแสการตอบรับหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมีแฟนคลับนะคะคนรัก โฟร์อีฟ เยอะมากๆเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมแฮชแท็กหรือว่าทำไมเทรนด์ Twitter โจมายกลายเป็นอีกหนึ่งข้อความกลายเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่หลายๆคนพูดถึงต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามาทำความรู้จักกับเจ็ดสาวแห่ง โฟร์อีฟ กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเจ็ดสาวเจ็ด character กันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องไมายนะคะน้องโจรินนะคะน้องฝ้ายน้องแฮนนานะคะน้องพันธุ์น้องตาออมนะคะและน้องอาอายแต่ละคนค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่อเรียกยากแต่ความน่ารักของแต่ละคนเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ละคนก็มี character ที่แตกต่างกันแต่ละคนก็มีความสดใสมีความน่ารักที่แตกต่างกันถ้าหลายๆคนเคยฟังเพลงเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมเคยปล่อยซิงเกิลมาไม่ว่าจะเป็นวัดปลาเคยฟังไหมหรือว่า Booty Boom นะคะ Booty Bomb นะคะรวมไปถึงค่ะภาพหลอนนะคะหรือว่า Forever นะคะหรือว่า Trick or Treat นะคะ Nobody Perfect แต่ละเพลงค่ะติดชาร์ตติดหูหลายๆคนพูดถึงและหลายๆคนบอกค่ะว่าฉันรักพวกเขาฉันรักพวกเธอทั้งเจ็ดแต่ปรากฏการณ์ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสองคนนี้ทำอะไรก็มักจะเป็นข่าวสองคนนี้ขยับมาใกล้ๆกันก็คนพูดถึงและคนก็กรี๊ดนะคะนั่นคือน้องโจรีนกับน้องไมค์นั่นเองค่ะสองสาวที่หลายๆคนจับให้มาจิ้นกันหลายๆคนบอกว่าคู่นี้ช่างดูเหมาะสมกันเหลือเกินนะ มาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าความสามารถความพิเศษนะคะของน้องแต่ละคนเนี่ยอย่างไรบ้างอย่างน้องโจรินค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องโจรินนะคะก็เป็น character ของน้องเนี่ยเป็นสาวโกโก้ตลกฮานะคะเป็นตอนเด็กๆเนี่ยน้องมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะน้องก็เคยออดิชั่นนะคะกับค่าย เอส เอ็ม Entertainment นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความใฝ่ฝันของเด็กน้อยนะคะอย่างน้องโจรินเนี่ยทำให้น้องเนี่ยเดินตามความฝันของตัวเองได้เป็นศิลปินนะคะได้เป็น member ในในกลุ่มนะคะนั่นก็คือเพลงของ โฟร์อีฟ นั่นเองนะคะมาอีกหนึ่งสาวค่ะอย่างน้องไมค์ค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวหน้าหวานคนนี้หน้าหวานปานน้ำผึ้งปานน้ำตาลเลยก็ว่าได้นะคะสาวคนนี้มาจากสาย musical ค่ะน้อง เล่นละครเก่งละครเวทีนะคุณผู้ชมรวมไปถึงในส่วนของร้องน้องก็ร้องได้ผลงานที่ผ่านๆมาของน้องไมค์ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์เมฆนะคะสี่แผ่นดินเกมรักเอาคืนผลงานแต่ละชิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของน้องไมค์เลยก็ว่าได้ครั้งนี้เขาจับมาคู่กันจับน้องโจรินกับน้องไมค์มาให้จิ้นกันและหลายคนก็บอกว่า ship เลยอ่ะชอบจังเลยอ่ะนะคะตอนนี้เรือของโจกับไมค์เนี่ยกำลังแล่นกันอย่างแบบมีความสุขมากๆหลายๆคนก็ลุ้นกันว่าโอกาสที่เขาและเธอเนี่ยนะคะหรือว่าเธอกับเธอเนี่ยจะ เกินจิ้นมีหรือเปล่าอ่ะลุ้นกันต่อไปตอนนี้ต่อหลังเล็กซี่เลยค่ะขึ้นเรือมาพร้อมกันแล้วเราแจวเรือไปด้วยกันเลยนะคะเพราะเรือลำนี้เรือโจไมค์เนี่ยนะคะน่าจะแล่นไปอีกไกลเลยทีเดียวค่ะแต่วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้เลยค่ะที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงในส่วนของนะคะติดตามเราสดๆรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอขึ้นเรือพายเรือไปไปขึ้นไปโจไม้โจไม้ไม้โจไม้โจโจไม้